สวัสดีค่ะ ผลจากน้ำท่วมเมื่อวานนะคะ ดูสิคะ ตอนนี้ทำให้ผักตบชวา ลอยเต็มคลองหมดเลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ผลจากน้ำเมื่อวาน
เสียงไก่นี่จ้ะ
ดูสิคะท่านผู้ชม
อย่ารบกวนคุณต้อยเกินไปหรือเปล่าไม่ต้องก็ได้นะ
ผักตบเต็มคลองหมดเลยนะคะคลองจินดาค่ะ
ไม่ได้เกรงใจเพราะมันเป็นไรคุยเล่นคุยเล่น
น้ำพรึบเลยนะคะท่านผู้ชมน้ำพรึมเลย
ควรจะไปเปล่าไม่ใช่หรอกเขาคุยเฉยๆก็พอ
ได้เขาคนเขาเดิน
โอ้โหนี่เยอะ จะเอางั้นจริงเหรอผู้ใหญ่เกรงใจมากนะไม่ได้
อันนี้ผลจากที่ สันเขื่อนแตกเมื่อวานนะคะเนาะวันนี้น้ำก็เยอะมากเลย
ไม่ได้เป็นคนหมุนตี
ดูสิคะ
ผู้ใหญ่ไม่ต้องเอาก็ได้เยอะพอ
เต็มคลองบ้านเราหมดเลยนะคะฝนตก ประตูของเราประตูระบายน้ำก็ปิดอยู่นะคะตอนนี้
พอแล้วมันเยอะแล้วผู้ใหญ่ไม่ต้องเอาเว้นผู้ใหญ่ไปก็ได้มันเยอะแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวมัน จะ เตะ ก้านคอหักมึง
ไปถ่ายทางนู้นไหมนะคะฝนตกอยู่นะคะท่านผู้ชมดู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 
มันเยอะไปเวลาที่มันอยู่เยอะ
มันติดสายไฟมันถอดปลั๊กได้เปล่าล่ะเธอ
ผลจากเมื่อวานนี้ของเขิงยังไม่ได้เก็บกันเลยนะคะนี่ตอนนี้น้ำได้ลดลงแล้ว
ผู้ใหญ่ขี้เกียจยุ่งมือเปื้อน กูโกยดินเมื่อวานนี้โกยหินโกยทรายไม่มีสูตรกูก็กรอบหมดแล้ว
ของก็
สัตว์รถขึ้นไปติดกูก็เอามือโกยให้รถมันลดให้มันรถ
ตากเต็มเลย
รบกวนเอาเหมือนกับมีชาอะไรหอมๆชา
ขึ้นได้อะมันได้ลง ไม่ใช่
ของชาอะไรเนี่ย
ล้อ โอ้แดกแล้ว ลากบนหน่อยมันจะได้ไม่มีภูเขาไฟ จบ
วันนี้ก็แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้ว
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอา ตัวเนี่ยแม่มาเสร็จแล้วก็โกยบนก็จบ
ของยังตากเต็มเลยนะคะท่านผู้ชม ผลจากน้ำที่น้ำท่วมเมื่อวานเห็นไหม ผลจากน้ำท่วมเมื่อวานค่ะดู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  โอเคนะคะผู้ชม ฝากติดตาม YouTube น้องใหม่นะคะโยจีวอนชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะตอนนี้ฝนตกหนักมากค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมบ๊ายบาย